วิ่งโกเหรอ
เบามากไม่ได้ยินหรอก
คนวันนี้เราจะมาขุดฟอสซิลไดโนเสาร์ไปกันไม่นิโย แต่ตอนนี้เป็นแสบมาก แต่ตอนนี้เราจะย้อนไปตอน จบนะตอนนี้เรา
มันรีบถ่ายเดี๋ยวอุ้มโมอาย
ไม่ใช่ช้างก้านกล้วยเหรอ
ไม่ใช่ช้างก้านกล้วย แต่ว่าดูจากทรงแล้วมันจะทีใหญ่
ไหนอะมวย อ่า
พ่อ ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ต้องดู นี่นะคะของแท้ต้องดึงด้วยมือเดียวนะคะ ดิฉันเนี่ยมือกล้ามนะคะ
รถอะไรอ่ะ <laughs> ไปเดี๋ยวขึ้นไป
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบ้านเรือนไทยนะคะใต้ถุนนี้นะคะ คนไทยรู้กันค่ะฉาดเก็บมะนาวในตำนาน
ทำดิฉากเก็บมะนาวยังไง มือก็ยื่นออกมา มารียื่นมือ ยื่นมือ หลบหลบหลบแล้วยื่นมือมา ภาคเหนือ อ่อนซ้อน ตะอ่อนซ้อน
ภาคเหนือ เราก็ถ่ายกับสาว
อืม ข้าเจ้าเป็นเจ้าเจียงใหม่
การกล้วยตัวจริง
การกล้วยกัดมือ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นภาคใต้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรือก่อนแล้ว ที่มาจากภาคใต้เห็นแล้วอยากไปทะเล
อืม
อันนี้เป็นในฟิลิปปินส์นะครับอันนี้จะเป็นรับหนูเลยกดเลยครับอินโดนีเซียก็จะเป็นเท่เวลาเขาสวัสดีกันนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของฟิลิปปินส์เขาพูดว่า Kumusta นะครับ มาเลเซียก็ Apa khabar นะครับ นิวซีแลนด์ Kia ora เกาหลี 안녕하세요 นะครับ เดี๋ยวนะ นิ่งๆนะครับนิ่งๆนิ่งๆ เรียบร้อยครับ มันเป็นไม่ได้นะครับ อย่างเดียวเอามือถือถ่ายจากจอแบบนี้เลยครับ
อันนี้ทำอะไรอ่ะ อะ ไหนดูดิของหนูเป็นไง อ๋อใส่เฉาก๊วยแล้วของพี่เมีย อ๋อ มันก็ต้องให้เวลามันหน่อย
ไม่สน หมดละ
อ่า
ช่องอะไรพ่อ
ช่องสาม
ช่องต่อไปนี้ ปลาโม่ ถ้าปลาโม่
มันเป็นมุมมองของปลานะคะ
<laughs>
พ่อไม่แต่ตัวหนูอ่ะ
โห มีทุกช็อตทุกเหลี่ยมเลย ห้ามจับ มอลลี่ต้องอ่านป้ายด้วยนะ <laughs> ตัวอะไรอะลี่ ไหน
หลายคนเห็นแค่หัว
โห
ตัวเล็กเลย หลายคนเลย
เพียบ ไป ขอบคุณครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปอีกหน่อยนึง
เลโก้เฉยๆไม่ได้นะลูก เลโก้ยักษ์นะคะ เลโก้ยักษ์